สวัสดีครับวันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆนะครับในการสาธิตการ ทำกุญแจหายหมดนะครับในรถมอเตอร์ไซค์ Honda ตัวนี้เป็นรุ่น CBR 605F นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องเป็นแบบชิปนะครับ สังเกตกล่องจะเป็นรูปแบบนี้ นะครับกล่องจะเป็น รุ่นนี้ปัญหาของเราที่เจอคือว่ามันจะไม่มี EPROM ที่เป็นตัดขาทั่วไปนะครับเราหา EPROM เนี่ยลูกค้าทำหา EPROM มาก็ไม่เจอ เหตุผลเพราะว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่ที่ใช้ MCU ที่เป็น Motorola นะครับมันเป็น MCU เบอร์ MPC 5602 นะครับ อันนี้เป็นภาพไดอะแกรม นะครับของรุ่นนี้ ตัวนี้เราไม่สามารถจะอ่านด้วยการยก IC หรือ MCU นะครับแต่ว่าเราสามารถจะอ่านด้วยการโยงสายนะครับ ในที่นี้เราจะอ่านข้อมูลด้วยการ โยงสายด้วยเครื่อง VVDI PROG นะครับตัวนี้เป็น VVDI PROG แล้วก็ใช้ตัวสายตัว MCU Refresh Cable V2 นะครับ แล้วก็ต่อไดอะแกรมตามนี้มันจะมีไดอะแกรมให้นะครับ ตามตำแหน่งต่างๆอันนี้เราก็เชื่อมสายตามตำแหน่ง นะครับ จะมีสายประมาณสัก7สายเชื่อมสายตามตำแหน่งนะครับพอเชื่อมสายเสร็จเราก็เข้าโปรแกรม VVDI PROG นะครับ อยู่ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็มาเลือกที่เป็นตัว MCU นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Motorola MPC 560XXX แล้วก็เลือกเป็น MPC 5602S ตรงนี้เราต้องการ Data ที่เป็นตัว Data Flash นะครับอย่างเดียวนะครับแล้วก็กดอ่าน เครื่องจะทำการอ่านข้อมูลใน Data Flash ของตัว MCU ตัวนี้นะครับ พออ่านเรียบร้อยจะเห็นว่ามีข้อมูล คร่าวๆประมาณนี้นะครับข้อมูลไม่ได้ซับซ้อนอะไร เราก็ทำการเซฟนะครับในที่นี้เราก็จะเซฟเป็นไฟล์ตัวนี้อันนี้ไฟล์เราจำว่าเป็น653ลงท้ายที่653นะครับ ผมเซฟเป็นอยู่ในโฟลเดอร์ CB 650ไฟล์เป็น653แล้วก็กดเซฟไป พอหลังจากได้ไฟล์ที่อ่านด้วยตัว VVDI PROG แล้วทีนี้ เราจะใช้ตัวเครื่องตัวนี้ตัวเดียวที่ยังสามารถเขียนได้ณปัจจุบันนี้ก็คือตัวเครื่อง TM Pro แล้วก็เปิดไฟล์โปรแกรม TMPRO2 นะครับก็คือตัวนี้ TMPRO2 นะครับก็มันต้องใช้โมดูล 96 ของ Honda ในการเขียนนะครับ ผมก็เปิดไฟล์ Open File ที่เราเซฟไว้สักครู่นะครับที่ลงท้ายด้วย653ที่เราอ่านสักครู่จำได้นะครับ ก็กด Open File เครื่องก็ขึ้นมาพร้อมว่า Ready ที่จะเขียนนะครับ เราก็ทำการเขียนชิป เครื่องแจ้งว่าเราสามารถเขียนได้ 2 อย่างนะครับ จะเขียนด้วย CN3 ก็ได้นะครับ เป็นชิปที่เขียนทับได้ หรือจะเขียนด้วยชิปเปล่า 7936 แต่ทีนี้ถ้า 7936 เราต้องเซฟไฟล์แล้วไป write ใส่ทับอีกที เราเลยเลือก CN3 น่าจะง่ายกว่านะครับ ทีนี้เราก็หาชิป CN3 นะครับ ตัวนี้เราจะมีชิป CN3 ก็มาใส่ที่เครื่อง TM Pro เป็นชิป CN3 นะครับ แล้วก็กดโอเค เครื่องทำการโปรแกรมนะครับ ผ่านเรียบร้อย The transponder programmed successfully ก็เรียบร้อย ชิปตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ในการสตาร์ทนะครับ ตัวกล่องตัวนี้ของรถ Honda CBR 650F นะครับได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับกระบวนการตัวนี้ก็สนใจเครื่องต่างๆ ก็มาที่ผลเลิศได้นะครับ พบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ